แมงมุมลายตัวเล็ก บอกเด็กๆให้ฝึกท่องจำ ยี่สิบสี่ตัวคืออักษรต่ำ ยี่สิบสี่ตัวคืออักษรต่ำ
สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูบุ๋มทุกคนนะคะ มาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่เรื่องการผันวรรณยุกต์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนั่นเองนะคะจำได้ไหมเอ่ย อักษรต่ำมีอยู่กี่ตัวนะ อักษรต่ำนะคะ มีอยู่ ยี่สิบสี่ ตัวก็คือแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ก็คือต่ำคู่กับต่ำเดี่ยว ต่ำเดี่ยวท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ ส่วนต่ำคู่จะท่องว่ายังไงนะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อใช่ไหมคะ จำได้กันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำเนี่ยจะแตกต่างกับการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกับอักษรสูงยังไง จำได้ไหมคะ อักษรกลางผันได้กี่เสียงนะ ห้าเสียงใช่ไหมคะ อักษรสูงผันได้กี่เสียง ผันได้สามเสียงนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาเรียนอักษรต่ำไม่รู้ว่าจะผันได้กี่เสียงนะคะ มาดูกันเลย การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ ก็จะผันได้ทั้งหมดสามเสียงนั่นเองนะคะ อักษรต่ำมีพื้นเสียงก็คือเสียงสามัญนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ สามเสียงเนี่ยได้แก่เสียงอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่เสียงสามัญ โท ตรี รูปวรรณยุกต์นะคะ ถ้าเป็นรูปวรรณยุกต์เอกจะได้เสียงโท ถ้ารูปวรรณยุกต์โทจะได้เสียงตรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อ่า เหมือนเดิมการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ จากที่ครูบุ๋มบอกเนาะว่าจะผันได้นะคะ จะผันได้สามเสียงก็คือสามัญโทตรีนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ อันนี้ก็คือคำเป็นนะคะ ส่วนคำตายสระเสียงสั้นมันจะแตกต่างกันนะคะ คำตายสระเสียงสั้นก็จะผันได้สามเสียงเหมือนกันค่ะ ก็คือเสียงโทตีจัตวานะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงตรี แต่ว่าเมื่อคำตายเสียงยาวนะคะ สระเสียงยาวก็จะผันได้สามเสียงเช่นกันค่ะ โทตรีจัตวาเหมือนกัน แต่ว่าพื้นเสียงน่ะจะไม่เหมือนกันนะคะ พื้นเสียงจะเป็นเสียงโท แต่ว่าที่ครูบุ๋มมาสอนในเรื่องนี้ครูบุ๋มจะเน้นเรื่องคำเป็นให้นักเรียนลองผันดูฝึกผันดูนะคะ เกี่ยวกับคำเป็นนั่นเองเนาะ เราจะได้แม่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เวลาฝึกผันนะคะ ฝึกผันจำได้ไหมคะ เสียงการผันวรรณยุกต์อักษรกลางคำเป็นก็คือ สามัญโทและก็ตรี สังเกตไหมคะว่าวรรณยุกต์รูปอะไรเอ่ย รูปเอกแต่อยู่ที่เสียงโท รูปโทแต่อยู่ที่เสียงตรีนะคะ อันนี้ก็จะผันได้ทองท่องท้องนะคะ ผันได้สามเสียง ทองท่องท้องนะคะ มาลองฝึกผันกันนะคะ ต่อไปนะคะคำว่านองนะคะ นองน่องน้อง คำว่ามาก็มาม่ามา คำว่ารองก็ รองร่องร้องนะคะ เห็นไหมคะ ถึงวรรณยุกต์จะเป็นรูปเอกนะคะ แต่ว่าอยู่ที่เสียงโท รูปวรรณยุกต์โท อันนี้ก็คือรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์โท แต่ว่าเสียงเป็นยังไงคะ เสียงอยู่ที่เสียงตรีนะคะ มาดูต่อไปคำว่ามือนะคะคำว่ามือ มือมือมือนะคะคำว่าคู คูคู่คูนะคะ เราสังเกตดูนะคะเด็กๆ สามัญโทตรีนะ สามช่องนี้นะ ที่อักษรต่ำคำเป็นผันได้นะคะ ต่อไปคำว่าลานนะคะ ลานล่านล้าน คำว่าฟ้อนนะคะ ก็จะเริ่มที่ จะเริ่มที่เสียงสามัญนะคะ ฟอน ฟ้อน ฟ้อน คำว่าเลี้ยวก็เริ่มที่สามัญเหมือนกันค่ะ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ คำเป็นนั่นเอง พื้นเสียงก็จะเป็นเสียงสามัญนะคะ ผันได้สามเสียงด้วยกัน วันนี้นะคะครูบุ๋มก็จะให้นักเรียนคัดลอกตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เราคัดไปแล้วอักษร สูง อักษรสูง อักษรกลาง แล้ววันนี้นะคะ คัดลอกแค่นี้ลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูบุ๋มจะพามาทำแบบฝึกหัด แล้วก็เราจะมาทบทวนนะคะ เราจะมาทบทวนทั้งการผันวรรณยุกต์ สามเสียงเลยนะคะ เสียง วรรณยุกต์นะคะ ทั้งไตรยางศ์ทั้งสามนะคะ ไตรยางศ์ทั้งสามนะคะ การผันอักษรทั้งสามเสียงนะคะ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา ทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนคัดลอกลงในสมุดแค่นี้นะคะ และอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยววันนี้เราก็เรียนแล้วก็เขียนความรู้ลงไปในสมุดก่อน พรุ่งนี้เรามาเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ และครูบุ๋มจะบอกว่าวันศุกร์นี้ครูบุ๋มจะสอบเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ สำหรับวันนี้เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ตัวคืออักษรต่ำ ยี่สิบสี่ตัวคืออักษรต่ำ ฝึกผันให้จำสามัญโทตรี ฝึกผันให้จำสามัญโทตรี